อยู่ด้านนี้เอาลูกโป่งอยู่ด้านนี้
นี่คือการ
เออแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวบรรยายก่อน
บรรยะนี่คือการไอ้ปาเป้านะครับประลองความแม่นนะครับของคุณ
เฮ้ยโดนเลย
เปียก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 พี่เปียกครับมองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนพี่ดิวโดน
มองมองกล้องครับอันนี้คุณจะ
อ๋อเดี๋ยวครับทดสอบแม่น
นี่ครับ ทดสอบว่าแม่นเปล่าครับ อ้าวหนึ่งสองสาม
อย่าลอกเลียนแบบนะฮะ
ลูกหนึ่ง ไม่โดนครับ
อันนี้โดน
สารดิวครับ
เออ เอาดอกเดียว
ไม่โดนครับ
ลูกโป่งหนาวเนี่ย อันนี้
อันนี้ครับ เดียครับไอ้ดอง มา
โอ้ย
มามาตาห้าบอกตาห้าพวกไหน
ไม่เหนียว อันเอาละ
ตาห้าบอกตาห้าบอก
อ๋ออ๋อ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยาวไปก่อน
ให้โอกาสอีกสาม
ไปบอกไปคุยไปแล้ว
อันนี้ครับชมหน้ามือยิง
นี่ครับดูด้วยครับ
นี่ดูความแม่นของเขาแล้ว
เอาเอาลูกดอกเอาลูกดอกมีคนบ้านอ่ะ
โอ้ยไม่แตกแล้ว เอาละครับมือนี่ยังเสียว
เขาเราแล้ว
มันหนาหมาเข้าหรอก
มันใจมันหนา มันไปโดน
โดนนะ
ข้างมาแต่หาห้อง
อีขวางมันหมุนเว้ย
เอาเพลงให้มาตันจบจ้ะเออแม่นแหละกำลัง
เออ
เออกำลังออกกำลังออก
ถืออะไรเอ็กถืออะไรถืออะไรถืออะไร
อย่านะ
มันหนาววะ
นะ
มันหนามันนะ
ไม่หนาวหรอกมานี่ข้างหน้าอ่าดูพี่เดียครับดูพี่เดียบ้าง
ไม่หนาหรอก
โอ้ยไม่สนุก
พอยังยังเสียงดัง
เอาเอาเอาพอละ